สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จำได้ไหมคะที่ป้านุชเอามาจาก ประเทศสวีเดนนะคะทุกคน ป้านุชเคยเอาชำไว้ที่อพาร์ตเมนต์เนาะ ทีนี้ป้านุช ได้เด็ดกิ่งมานะคะทุกคนจ๋าป้านุชมาได้2 เดือนแล้วเนาะ เนี่ย ผักแพรวนะคะทุกคนจ๋าผักแพรวนะ โตแล้วนะคะทุกคนจ๋านี่ ดูนะคะ ตองกระเป๋งเลยนะคะทุกคนจ๋าดูนะ สวยงามนะคะทุกคนดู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  สวยงามมาก นี่ป้านุชได้เอากระแป๋งที่ไม่เจาะรูนะคะทุกคนจ๋าไม่ให้คนรั่วเนาะ คือว่าใส่น้ำเขาชอบน้ำมากนะคะทุกคนจ๋าเขาไม่ชอบแห้งๆนะเดี๋ยวก็ตายเมื่อเช้าเนี่ยโหไม่ได้รดน้ำ2 วัน คนจ๋า เหี่ยวเลยนะคะทุกคนนี่เมื่อกี้เอาน้ำมาใส่ให้นะ พอเอาน้ำใส่ให้ตื่นนะคะทุกคนฟื้นขึ้นมาอีกนะคะทุกคนจ๋า ตายยากแล้วก็เป็นง่ายนะทุกคน ผักแพรวเนาะเอามาจากประเทศสวีเดนป้านุชก็ไม่เคยรู้จักไงทุกคนจ๋าที่ป้านุชเอา มาปลูกไว้ที่อพาร์ตเมนต์นะคะทุกคนจ๋านี่คือผักแพรวของป้านุชนะคะงามมากจ้าทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชจะเอาออกชำนะคะทุกคน ชำให้เขา เป็นใหม่เนาะทุกคนจ๋า ทำพันธุ์ต่อไปนะคะ เดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมที่ ป้านุชทำตอนนี้กำลังจะทำ สวนกระเด็นให้สวยงามนะคะทุกคนจ๋าตั้งแต่มายังไม่ได้ทำเลยเนาะเดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมนะคะตามมาจ้า เพื่อนๆจ๋าตามมาชมเลยอันนี้ก็คือสวนกระเด็นของป้านุชนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ นี่นะทุกคน นี่ ป้านุชก็จะกำลังผสมดินแล้วก็ปลูก เอา ต้นไม้นะคะทุกคนจ๋าแต่ป้านุชไม่รู้จักชื่อเขานะทุกคนคะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ นี่ ทุกอย่างที่ป้านุชทำนะ ไม่เคยรู้จักชื่อแม้สักอย่างเดียวเนาะคน ตอนแรกป้านุชว่าเดี๋ยวจะจดชื่อไว้นะทุกคนแต่ก็ลืมทุกครั้งเลยนะคะทุกคนจ๋าลืมนะลืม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 จริงๆเดี๋ยวอันไหนนึกชื่อได้ก็จะบอกนะทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อนะคะทุกคนขานี่ไม่รู้จักชื่อเลย อันนี้ดอกแก้วนะคะป้านุชได้เอาเม็ดเขามาเพาะอีกใหม่ คราวนี้เขาโตมาป้านุชก็ตัดเขาก็แตกนะคะทุกคน ดอกเขาก็ยุบลงแล้วนะคะดอกหอมมากคือดอกแก้วนะ อันนี้ก็เอามาจากประเทศสวีเดนแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะทุกคนจ๋านี่ อันนี้ก็ซื้อมาเนาะ ซื้อมาเพาะเยอะแยะเลยไม่รู้ต้นอะไรนะคะ มันก็ลายๆเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันเอามาจากสวีเดนนะคะ ป้านุชก็ลืมชื่อทุกอย่างเลยแหละเนี่ย ไม่จำชื่อได้สักอย่างเดียวเนาะทุกคน <laughs> อันนี้จำได้นะทุกคนจ๋าอันนี้จำได้นะอันนี้จำได้เนาะต้นอะโวคาโด <laughs> นี่ อันนี้ดอกผีเสื้อนะทุกคนดอกผีเสื้อเนาะ นี่ดอกผีเสื้อของป้านุชสวยงามนะคะทุกคนจ๋าสวยงามมากสวยงามมากจ้า ตรงนี้ก็มีหลายอย่างนะทุกคนนี่ ก็จะพามาชมนี่สวยงามทุกอย่างแต่จำชื่อไม่ได้ อันนี้ทุเรียนนะจำไม่อันนี้จำไม่ลืมเนาะตายไปสองต้นแล้วนะคะทุกคนค่ะ เหลืออีกหนึ่งต้นนะทุกคนไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าทุเรียนของป้านุชเนาะ อันนี้ก็คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะ แล้วอันนี้ก็เป็นลิ้นจี่ของเราเนาะลิ้นจี่ นี่ ป้านุชก็จะพามาชมคร่าวๆนะคะทุกคนจ้า ก็จะบอกชื่อไม่หมดนะ อันนี้ส้ม อันนี้คือส้มอะไรเนาะเนี่ยส้มลูกเล็กๆเล็กๆอ่ะทุกคนที่ป้านุชซื้อมากินเนาะ ป้านุชได้เอาเม็ดมา มาวางไว้เขาขึ้นนะทุกคน นี่แก้วขมิ้นเนาะแก้วขมิ้น นี่ไม่รู้ต้นอะไร แต่อันนี้ก็ เมื่อวานนี้เก็บไปทำวุ้นนะทุกคนค่ะ ใบเตยที่ขาดไม่ได้เลยหอมมาก มากทุกคน อันนี้ก็แก้วขมิ้นเหมือนกันนะเมื่อปีกายมีลูกอยู่นะแต่ปีนี้ไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่านะจ๊ะทุกคนจ๋า ป้านุชก็พามาชมสวนกระเด็นของป้านุชนะ อันนี้เริ่มต้นนะคะทุกคนจ๋าเริ่มต้นจะปลูกใหม่เนาะทุกคน เนี่ย กำลังเอาดินใส่เลยนะทุกคนจ๋า <laughs> เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปสั้นๆนะทุกคนจ๋า ป้านุชจะไม่ทำคลิปยาวเนาะ จะไม่ทำคลิปยาวนะคะทุกคนทำคลิปสั้นๆเนาะ อันนี้หลังบ้านนะคะทุกคนจ๋าหลังบ้านของป้านุชนะ เดี๋ยวป้านุชทำคลิปสั้นๆยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ